สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษา วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้สังคมศึกษาของเรามาพบกันนะคะกับเรื่องของพระพุทธศาสนาในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะคะ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูที่มาที่ไปนะคะก่อนที่ จะเป็นพระพุทธศาสนานะคะที่คงอยู่ในประเทศเวียดนามในปัจจุบันนี้นะคะ ช่วงแรกพระพุทธศาสนาเนี่ยยังไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ใน บริเวณที่เป็นประเทศเวียดนามในปัจจุบันนี้นะคะเพราะในสมัยก่อนเนี่ยก็ยังมีเรื่องของลัทธิเต๋าแล้วก็ลัทธิขงจื่ออยู่ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนนั่นเองนะคะเพราะในช่วง ในช่วงแรกเนี่ยนะคะจีนกับเวียดนามเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์กันในในสถานะที่ว่าจีนเนี่ยมาปกครองนะคะประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ ต่อมานะช่วงที่เวียดนามตกเป็นเมืองขึ้นของจีนก็มีการนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานเหมือนกันกับจีนเลยนะคะอ่ะพอถึงตรงนี้คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในประเทศจีนเองเนี่ยนะคะที่เป็นประเทศที่ขยายอิทธิพลเข้ามาปกครองประเทศเวียดนามภายในประเทศจีนเองเนี่ยเขาก็มียุคที่เป็นยุครุ่งเรืองนะของพุทธศาสนานะคะ แล้วก็มียุคที่เป็นยุคเสื่อมเสื่อมถอยนะคะของศาสนาเองของพระพุทธศาสนาเองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะให้พวกเราเข้าใจว่าในช่วงที่จีนมีความเจริญรุ่งเรืองในทางพุทธศาสนาเออแล้วเขาก็ขยายอิทธิพลมาปกครองเวียดนามเวียดนามก็จะได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธด้วย แต่เมื่อใดที่จีนเนี่ยเขามีความรุ่งเรืองในเรื่องของศาสนาอื่นๆหรือลัทธิอื่นๆเนี่ยนะคะ ขณะที่เขามาปกครองเวียดนามเวียดนามก็จะได้รับอิทธิพลตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมากลางพุทธศตวรรษที่สิบห้าถึงแม้ว่าเวียดนามจะได้รับเอกราชจากจีนแต่เวียดนามเองก็เกิดการจลาจลทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังมีคนนับถือน้อยนะคะแล้วก็จำนวนผู้ที่นับถือเนี่ยน้อยลงด้วยนะคะ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง นะคะราชวงศ์ดินได้ขึ้นมามีอำนาจปกครองเวียดนามแล้วก็มีการรวบรวมอาณาจักรน้อยใหญ่เนี่ยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้สำเร็จนะคะ ทำให้พระพุทธศาสนาในช่วงนี้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มีการส่งสมณทูตไปขอคัมภีร์จากประเทศจีนซึ่งในขณะนี้ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเป็นพุทธศาสนาแบบนิกายมหายานก็ทำให้คนเนี่ยนะคะนับถือกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะคะ ต่อมาเมื่อเวียดนามตกเป็นเมืองขึ้นของจีนอีก จีนก็สนับสนุนให้มีการเผยแผ่นะเรื่องของลัทธิขงจื่อแล้วก็ลัทธิเต๋านะคะ ขงจื่อกับเต๋านี่เป็นเพียงลัทธินะคะลูกไม่ใช่ศาสนานะคะอ่าไม่ใช่ศาสนาเนาะ อ่ะอันเนื่องมาจากว่าองค์ประกอบที่จะเป็นศาสนาได้เนี่ยนะคะไม่ครบหรือว่าไม่ชัดเจนนั่นเองเนาะเป็นเพียงลัทธิเป็นเพียงความเชื่อเท่านั้นนะคะ พระพุทธศาสนาในนิกายมหายานในช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะเสื่อมลงนะคะซึ่งทางการจีนเองที่ได้เข้ามาปกครองเวียดนามในขณะนั้นเนี่ยเขาก็มีการ สั่งให้ทำลายวัดแล้วก็ยึดคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาอะไรพวกนี้เอาไปเผาทิ้งให้หมดเอาไปทำลายให้หมดเลยนะคะ ซึ่งแม้ว่าเวียดนามจะได้รับเอกราชคืนมาแต่สถานการณ์ของพระพุทธศาสนาในเวียดนามเองเนี่ยก็ไม่สู้ดีนักนะคะเพราะว่ากษัตริย์ราชวงศ์ใหม่ที่มาปกครองเวียดนามเขาไม่เกื้อกูลในเรื่องของพระศาสนาสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเวียดนามตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะคะก็ทำให้การนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยลดจำนวนลงมากเลยทีเดียวมีการห้ามสร้างวัดก่อนที่จะได้รับการอนุญาตเออแล้วก็มีการจำกัดจำนวนของพระภิกษุสงฆ์ที่ประจำอยู่ในแต่ละวัดด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ชาวพุทธที่มีความศรัทธาในเรื่องของพุทธศาสนานะคะก็รวมตัวกันออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะต้องการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้ดีขึ้นนะคะ ต่อมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ประธานาธิบดีที่ชื่อว่าโงดินเดียมนะหรือว่าโงดินเสียมนะออกออกเสียงได้หลายหลายอย่างเนาะลูกเนาะ ในสมัยนี้เนี่ยมีการประกาศห้ามชาวพุทธประดับธงธรรมจักรในวันวิสาขบูชานะคะ สัญลักษณ์ธรรมจักรเนี่ยนะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนานะคะ และวันวิสาขบูชาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะซึ่งก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ ก็ทำให้ในช่วงนี้เนี่ยนะชาวพุทธเขาออกมาประท้วงกันนะคะ ทั้งฝ่ายรัฐบาล ประท้วงกับตำรวจทหารของฝ่ายรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นทั้งประชาชนแล้วก็พระภิกษุสงฆ์นะที่ออกมาประท้วงในขณะนั้นเนี่ยก็มีการ ที่ประชาชนเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วก็มีพระสงฆ์มรณะเก้ารูปนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็มีการประท้วงของพระภิกษุสงฆ์นะคะโดยการเอาน้ำมันเนี่ยราดที่ตัวแล้วก็จุดไฟเผาตัวเองกลางถนนนะคะดังภาพที่พวกเราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะภาพที่พวกเราเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นเป็นภาพที่เป็นคนจริงๆนะคะไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนไม่ได้เป็นภาพจากละครเรื่องไหนนะคะ เป็นภาพที่เป็นเหตุการณ์จริงนะถูกถ่ายโดยช่างภาพชาวฝรั่งนะคะแล้วก็มีการเผยแพร่ภาพนี้เนี่ยไปทั่วโลกเลยนะเรียกได้ว่าภาพนี้นี่เป็นที่โด่งดังพระภิกษุรูปนี้เนี่ยนะคะท่านมีชื่อว่า กวางทึนดึกนะคะอ่า ต่อมาในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกนะคะก็มีการเปลี่ยนนะคะคณะ คณะปกครองนะคะก็มีคณะเวียดนามที่มีนายพลเดืองวันมินนะคะเป็นผู้โค่นล้มอำนาจของประธานาธิบดีโงดินเดียมก็ทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยพระพุทธศาสนา เริ่มที่จะมีสภาพที่ดีขึ้นแต่ก็ยังถูกจำกัดสิทธิ์อย่างเข้มงวดนะคะในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ รัฐบาลก็ได้มีการผ่อนปลนในเรื่องของการจำกัดสิทธิ์ของชาวพุทธลงไปบ้างแต่ก็ยังถือว่ายัง ยังไม่รุ่งเรืองสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็เป็นช่วงที่มีการทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมานั่นเองเนาะ แต่มาถึงยุคปัจจุบันนะคะพระพุทธศาสนาในเวียดนามก็ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเป็นอย่างดีเลยนะจากทั้งภาครัฐบาลแล้วก็ภาคประชาชนนะคะทำให้มีการก่อตั้งชมรมชาวพุทธแล้วก็เรื่องขององค์กรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศเลย มีการแปลแล้วก็พิมพ์พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะต้นฉบับเนี่ยเป็นภาษาบาลีมีการแปลให้มาเป็นภาษาเวียดนามนะเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้ศึกษากันอย่างแพร่หลายนั่นเองเนาะนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพุทธศาสนาในประเทศเวียดนามนะคะเป็นแบบนิกาย มหายานเป็นส่วนใหญ่อ่ะโทษทีลูกเป็นนิกายมหายานนะคะส่วนใหญ่ รองลงมาก็จะเป็น พุทธนะคะรองลงมาก็จะเป็นเอ่อพุทธแบบเถรวาทเนาะอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นมหายาน รองลงมาก็จะเป็นเถรวาทนะคะ และ รองลงมาอีกนะคะก็จะเป็นการนับถือที่เป็นมหายานนะคะผนวกกับเถรวาทซึ่งมีอยู่ในประเทศเวียดนามเพียงที่เดียวนะคะอ่าเป็นพุทธมหายานแล้วก็พุทธเถรวาทนะคะ อ่าในพุทธเถรวาทเนี่ยเขาก็แยกออกเป็นแบบ แบบเวียดนามนะคะ แล้วก็แบบเขมร อ่าลักษณะนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือในปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นสถานการณ์แล้วก็ พระพุทธศาสนาที่เป็น อยู่ในเวียดนามในขณะนี้นะคะในปัจจุบันนี้เนาะนะคะ โอเคเอาล่ะนะคะสำหรับเรื่องราวของพุทธศาสนาในประเทศเวียดนามก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะนะคุณครูก็ได้สรุปคร่าวๆมาให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกันนะคะยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนในวันนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันอีกครั้งด้วยนะคะ
Dance like there's no tomorrow.